สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูที่เขามองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้นะคะเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรศัตรูของคุณนะจะเป็นคนที่เขาอิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ คนที่เห็นว่าคุณโดดเด่นโด่งดังดีกว่านะคะเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรเรามาดูกัน ตรวจสอบพลังงานลัคนาราศีที่โดดเด่นนะจ๊ะ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Aries ราศีเมษ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมพระราศีมีนธาตุน้ำ Aries ราศีเมษธาตุไฟแล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ และศัตรูของคุณนะคะมี 22 25 12 19 1 26 9 แล้วก็ 15 ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรเรามาดูนะว่า ศัตรูคนนี้ เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ขอดูนะคะปัจจุบันนี้นะตัวตนของคุณชีวิตของคุณ การดำรงชีวิตของคุณการเป็นอยู่ของคุณนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะไม่เกี่ยวกับศัตรูนะคะอันนี้เอา ชีวิตจริงๆเลยนะคะตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณ The World นะคะ โลกทั้งใบสีชมพูนะคะ The World เนี่ยนะการที่อยู่ใน สิ่งที่ตัวเองนะคะมีความสุขนะสุขกายสุขใจ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงนะมีการจบมีการจากออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะมีเหตุการณ์เรื่องราวเก่าๆนะคะสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคือแบบไม่ชอบ นะจะเป็นในเรื่องของสภาวะสังคมบุคคลรอบข้าง นะที่มายุ่งวุ่นวาย กับชีวิตของคุณทำให้นะคะตัวของคุณเนี่ยไม่มีความสุขนะกับการทำงาน นะกับการอยู่กับสังคมนะคะและตอนนี้เวลานี้คุณน่าที่จะเป็นคนที่อาจที่จะแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยนะไม่อยากให้ผู้คนรับรู้แต่จริงๆแล้ว คุณอะนะอยู่ในพื้นที่ของคุณอย่างสงบนะอย่างมีความสุข นะคะคุณอาจจะเหมือนกับว่ามีเรื่องราวมีเหตุการณ์นะความทุกข์ความลำบากในอดีต นะคะที่ยังทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอยู่นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะไม่ต้องมีใครมายุ่งวุ่นวาย นะไม่มีใครมาแบบมาทำให้คุณนะคุณข้องหมองใจ นะก่อกวนประสาทยียวนคุณนะเพราะว่าคุณอยู่ในโลกของคุณไงโลกของ The High Priestess นะคะอยากจะทำอะไรก็ทำแต่งสวยแต่งหล่อนะหรือว่าคือแบบ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทำงานที่อยู่เบื้องหลังนะอาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะไม่เปิดเผยตัวตนนะเป็นพ่อมดเป็นแม่มด นะรับดูดวงหรือว่านะเหมือนกับรับจ็อบอาชีพเสริมอะนะคะเป็นโซเชียลนะที่ไม่เปิดเผยตัวตนเหมือนแม่หมอเนี่ยนะคะก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะร่ำซำ มั่งคั่งร่ำรวยในรูปแบบของตัวเองนะคะ9เหรียญเนี่ยคือมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะหลังจากที่มีการจบ นะมีการเปลี่ยนแปลงมีเหตุการณ์นะที่มันเกิดขึ้นกับทหารออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะหรือว่าเกิดสภาวะเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้คุณต้องนะคะ เรียกว่า มาเลือกที่จะมาใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองเนาะเรามาดูกัน คุณนะคะเป็นอย่างไรในสายตาของศัตรูตอนนี้เวลานี้ เขาคิดว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงนะคะอันนี้คือความคิดของเขานะไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงนะคะ ในความคิดความรู้สึกเขาอาจจะส่องเขาอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างในโซเชียลนะคะแล้วเขาก็จินตนาการเองแล้วก็ไปพูดด้วยนะคะ เรามาดูกันว่า เขาคิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรศัตรูคนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ เขาคิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร The Empress ค่ะ เขาคิดว่าคุณเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์นะมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขนะกินดีอยู่ดีนะคะจิตใจดีเบิกบานนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีร้องรำทำเพลงไปเริ่มต้นทำงานใหม่นะคะเปลี่ยนงานใหม่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วนะคะอาจจะทำธุรกิจการงานส่วนตัว หรือว่าทำอาชีพบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณชอบนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดอยากจะเปิดเผยนะเรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิตนะก็ใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคือแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองด้วยอยู่ในบ้านนะอยู่ในขอบเขตอยู่ในสิ่งที่ตัวเองต้องการหลังจากที่ เดินออกมาจากสถานที่นั้นนะคะที่ทำงานนั้นบ้านหลังนั้นนะคะเดินหันหลังให้เลยไม่สนใจนะคะอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันมีเป้าหมายในชีวิตของฉันฉันจะไปใช้ชีวิตในรูปแบบของฉันเองนะแล้วก็หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะไม่ต้องการที่จะไปยุ่งข้องเกี่ยวกับใครนี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นนะคะคุณถือดาบตั้งอยู่ นะเดินหันหลังให้โดยที่แบบไม่หันไปสนใจเพื่อนหรือว่าสังคมนะหรือว่าคนรู้จักหรือแม้กระทั่งคนที่แบบเป็นศัตรูกับคุณเลยนะคะ ศัตรูผู้คิดร้ายอิจฉาคุณนะคะเขามองว่า ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เจ็ดดาบคุณอะ เป็นคนที่แบบจิตใจดีมีเมตตานะเป็นคนที่เหมือนกับว่า แอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่มันไม่เปิดเผยอะเหมือนมันเป็นสิ่งดีนะแต่คุณไม่อยากจะให้ใครรู้พลังงานของคุณนะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะเป็นคนที่แบบมีความอดทนนะแล้วก็มีความรักมีความเมตตานะมีความเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะมีพลังงานของความเป็นแม่มีความอบอุ่นแต่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคือแบบ ไม่อยากจะให้ใครรู้อะนะทำความดีก็ไม่อยากให้ใครรู้หรือว่าทำงานอะไรก็ไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายแล้วก็ไม่อยากจะพูดกับใครไม่อยากจะเสวนากับใครนะคะไม่อยากจะเหมือนกับว่าให้คนอื่นมายุ่งวุ่นวายกับพื้นที่ส่วนตัวงานส่วนตัวหรือว่านะคะการใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณไม่ติดต่อไม่พูดคุยกับสังคมที่สร้างความวุ่นวายกับคุณนะคุณต้องการรักความสงบคุณต้องการอยู่ในศีลในธรรมนะคะบางทีบางคนก็เหมือนกับไปเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมเลยแม้แต่ในเรื่องของความรัก คนรักก็ไม่สนใจจากที่เคยแบบ อาจจะเป็นคนที่เคยมีความรักนะเหมือนเกริ่นๆพูดถึงในเรื่องของความรักแต่ตอนนี้คือแบบไม่เอาละไม่สนใจนะฉันรักตัวเองฉันอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นนะคะและศัตรูเห็นอะไรอีกชีวิตของคุณการทำงานหนักการทำงานหนักๆของคุณอะนะคะการเหมือนกับว่าจะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบเพื่ออนาคต เป็นหัวหน้าครอบครัวนะก็ยังทำงานหนัก มีรายได้มีอาชีพเสริมนะเพื่อคนรักเพื่อคนในครอบครัวอยู่นะก็ยังมีภาระบางสิ่งบางอย่าง นะที่ยังผูกพันอยู่อ่ะคือแม้จะมีในเรื่องของอำนาจนะคะวาสนามีเงินมีทองมีรายได้มากมายแต่ก็เหมือนกับว่ายังหาอยู่นะยังทำงานอยู่เรื่อยๆยังต้องการที่จะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีเงินทองรายได้เข้ามาไม่ขาดมือเลยนี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะก็รู้สึกว่าศัตรูน่าที่จะมีการแบบเหมือนสนใจชีวิตของคุณหรือว่าสังเกตชีวิตของคุณอยู่นะคะและศัตรูนะคะมองว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง คุณมีการลงทุน นะคะลงทุนลงแรงทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นหุ้นหวยหรือว่าการเสี่ยงโชคหรือว่าการซื้อหุ้นลงทุนบางสิ่งบางอย่างแล้วผิดพลาด ล้มเหลว นะคะขาดทุนก็ได้ แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีการที่แบบเหมือนพยายามที่จะ เรียกว่านะคะ เรียกว่าลงทุนใหม่นะคะเหมือนคิดอยากจะเริ่มลงทุนใหม่หรือว่ารอผลผลิตรอกำไร นะรอผลตอบแทนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะรู้สึกว่าเหมือนกับ เรียกว่าขาดทุนเนาะสิ่งนี้คือสิ่งที่ศัตรูเขาแอบเห็นนะคะเห็นคุณเสียใจเห็นคุณเสียดายอาจจะเป็นการโพสต์โซเชียลนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้การลงทุนรายได้ที่น้อยลง นะ และศัตรูเขาเห็นว่าคุณเนี่ย ก็ยังเป็นเดอะสตาร์เหมือนเดิมเนาะเป็นพลังงานของคนที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีความสำเร็จ นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าแม้จะเจอ อุปสรรคปัญหาความทุกข์ยากความลำบากใจนะคะทั้งเก่าและใหม่เนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีความขยันมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตยังมั่งคั่งยังร่ำรวยยังทำงานอยู่นะคะแต่ก็เหมือนกับว่าคือไม่ได้คิดอยากจะดิ้นรนหรือว่าหา อาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้นะคือแบบเหมือนยังอยู่ณที่เดิมหรือว่าทำงานอยู่รูปแบบเดิมๆนะคะยังเหมือนกับว่าต้องการที่จะ ทำงานแบบนี้ลักษณะแบบนี้ลงทุนแบบนี้ทำสิ่งนี้อยู่นะไม่ได้คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงไปไหนแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้ต้องการที่อยากจะ ไปสมัครงานใหม่ทำงานใหม่หรือว่าทำธุรกิจใหม่เพิ่มนะคะ และสิ่งที่ศัตรูเห็นชีวิตของคุณนะคะ The Sun คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับหลานอยู่กับพ่ออยู่กับแม่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของความอดทนนะคะที่จะเหมือนกับ มีการเรียนรู้นะ เหตุการณ์สถานการณ์ความเจ็บปวดความทุกข์ยากความลำบากใจนะเป็นคนที่แบกรับภาระปัญหาของคนในครอบครัวนะค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวสิ่งต่างๆเนี่ยคือคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง คือเหมือนกับว่าชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้นะอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่นะคะใช้ชีวิตคลุกอยู่กับครอบครัวอยู่กับเงินอยู่กับรายจ่าย นะคะแล้วก็อย่างมีความสุขแต่ก็ยังไม่พ้นในเรื่องของการที่แบบ ยังต้องดูแลรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะคะ ก็ถือได้ว่าการอยู่กับครอบครัวของคุณนะเป็นการที่ตัวของคุณเนี่ยใช้ครอบครัวนะเยียวยาความรู้สึกนะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองนะคะสิ่งที่ศัตรูเห็น หรือว่าแม้คุณจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์ นะความทุกข์ความลำบากใดๆคุณก็มีครอบครัวนะคอย support คอยอยู่เคียงข้างคุณ และสิ่งที่ศัตรูเห็นนะคนที่คิดร้ายกับคุณหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณ คุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีในเรื่องของการเจอสถานการณ์เจอเหตุการณ์ความทุกข์ความลำบากเจออุปสรรคนะคะปัญหาชีวิตรักปัญหาบุคคลรอบข้างนะคะ การถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่านะ ชีวิตของคุณคือแบบมีแต่อุปสรรคอะเจอแต่ปัญหาเจอแต่คู่แข่งเจอแต่คนที่แบบมากลั่นแกล้งเจอแต่คนอิจฉาเจอแต่คนนินทาเจอแต่คนใส่ร้ายป้ายสีเจอแต่คนเข้ามาหาเรื่องสร้างความปั่นป่วนนะคะอาจจะมาจากงานของคุณถ้าคุณทำงานโซเชียลคุณก็จะเจอศัตรูเข้ามาคอมเมนต์หรือว่านะระรานทำให้คุณปวดหัวหรือว่ารำคาญใจนะคะสิ่งที่ศัตรูเห็นก็คือเหมือนกับ อาจจะเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณนะทำในอาชีพการงานของคุณสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะแล้วตัวของคุณก็คือแบบหมกมุ่นอยู่กับงานนั้นๆนะคะจนเหมือนกับว่าอาจที่จะไม่มีเวลานะ ไปยุ่งนะกับบุคคลอื่นหรือว่าคนรักหรือว่าความรักความสัมพันธ์ใดๆนะคะ และศัตรูนะคะ ผู้อิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณมีการส่องชีวิตของคุณ เห็นชีวิตของคุณมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะกินดีอยู่ดีมีความสุขอยู่กับครอบครัวโพสต์ความสุขเอ่ยโพสต์ความสำเร็จเอ่ยนะคะโพสต์เกี่ยวกับในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ศัตรูก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าตัวของคุณเนี่ย คิดจะทำอะไรต่อไปเพราะว่าตอนนี้เวลาเนี้ยคุณเหมือนมีการเติมเต็ม มีความเพียบพร้อมนะคะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยอยู่กับครอบครัวมีความสุขแล้วนะคุณอาจจะไม่ได้คิดที่อยากจะทำสิ่งอื่นแล้วหรือว่ามันมาถึงจุดสิ้นสุดของการที่แบบคุณจะดิ้นรนแล้วคุณไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วเหมือนศัตรูส่องเห็นถึงความสำเร็จนะคะการได้รับโอกาสดีๆนะชีวิตมีความสุขนะคะคุณคือแบบไม่ต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบอะไรแล้วนะการงานก็มีความเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีเงินมีทองใช้นะคะไม่ขาดมือนะเป็นพลังงานของคนจิตใจดีมีเมตตานะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นคุณนะคะแล้วคิดอะไร นะคะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงจ๊ะมาดูซิ10ใบ เห็นชีวิตของคุณมีความสุขนะคะล้นขนาดนี้นะคะ ศัตรูคู่แข่งของคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรคิดจะทำอะไรต่อไปไหมมาดูสิ8เหรียญ เขาก็จะนะเพียรพยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถของเขา นะคะเหมือนกับว่าบ่มเพาะ หรือว่าพัฒนาชีวิตของตัวเขาเองให้เขาได้ประสบความสำเร็จให้เขาได้หลุดพ้น นะคะปัญหา เรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์นะที่มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมเพื่อนนะสิ่งต่างๆ ตัวของเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีเหมือนกับคุณนะจะอยากจะมีเพื่อนหรือว่าอยากจะมีสังคมที่ดีอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขเหมือนคุณเขาก็เพียรพยายามที่จะเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่าง แข่งกับคุณนะเป็นการที่แบบว่าจะใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนคุณได้ยังไงต้องวางแผนชีวิตนะต้องจัดการบริหารนะคะการงานให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็นะคะ กินดีอยู่ดีมีความสุขนะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือคุณอาจจะมีความสุขนะอยู่กับความรู้ความสามารถของคุณนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเป็นคนที่เรียนรู้มีประสบการณ์ในชีวิตมากมายเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะประสบการณ์นะคะที่แย่ๆสอนบทเรียนให้กับตัวของคุณนะคะได้รู้จักความรักได้เจอคู่รักหรือว่าได้เจอนะเป้าหมายในชีวิตนะคะสิ่งที่แบบเหมือนกับเติมเต็มความสุขให้กับตัวของคุณแม้พลังงาน The Emperor ตรงนี้นะอาจจะเหมือนกับว่าอยู่เหนือกว่าเขานะคะเป็นพลังงานของหัวหน้าครอบครัวสามารถบริหารจัดการชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มองไปที่อนาคตข้างหน้าเขามองว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือ เรียกว่า มาถึงที่สุดแล้วอ่ะคือ10เหรียญอ่ะนะคะมีเงินมีทองมีความสำเร็จมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะแค่นี้นะก็สมบูรณ์แบบแล้วชีวิตของคุณอ่ะเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจนเขารู้สึกแบบ อยากจะเป็นแบบคุณนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ